ก็จะเป็นเนี่ยอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะมีเป็น 2 รุ่น เป็นรุ่นแบบพอร์ต Type C แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Lightning นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้ก็ต่อจาก iPhone 7 Plus นะครับ ก็จะเป็นพอร์ต Lightning นี่ก็ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวใส่ อันนี้ก็จะเป็น2ไมค์นะครับ มีทั้งตัวรับตัวส่ง อันนี้ของอีกกล่องหนึ่ง Type C นะครับ ตัวนี้ผมก็จะซื้อมาทั้ง Lightning แล้วก็พอร์ต Type C เลยเอามาสำรองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต Type C ยี่ห้อ ตัวนี้มันจะไม่มียี่ห้อนะครับ ในกล่องเขาก็ไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไร แต่ว่าเขาจะเรียกเป็นรุ่น J13 นะครับ ผมก็ซื้อมาทั้ง2แบบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตLightning ของ iPhone ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตของ Type C นะครับ ซื้อมา2กล่องเลยเผื่อจะใช้งานถ้าเป็นมือถือของ Android แล้วมือถือของ iPhone ก็จะได้มีใช้ทั้ง2รุ่นเลย คุณภาพเสียงก็ตามที่ได้ยินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test อันนี้ก็จะห่างจากกล้องก็ประมาณสัก2 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองดูคุณภาพเสียง เสียเจ้าเราล้ามณีลุงมุ่งปรารถนาใดในล่ามีหวังกระทั่งฟากฟ้าซบหน้าติดดินกินทรายจะเจ็บจำไปถึงปรโลกลือรอยโศกรู้ล้างจางหายจะเจ็บอีกกี่ฟ้ามาจนตาย ก็อย่าหมายว่าจะให้หัวใจครอง ก็เดี๋ยวผมจะลอง test ระยะในการเดินออกไปนะครับ ว่าสัญญาณจะ drop หรือจะขาดหายยังไง ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50นี่ก็จะเป็นการ test ไมโครโฟน wireless ก็ดูคุณภาพของเสียงก็จะเป็นยังไงก็ ลองฟังดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ